สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบเราสองคนจากช่อง
Milinyada Channel
Channel และเพจออฟฟี่มิลินกินเล่นเท
กินเล่นเที่
ี่
ย
ยว
ว
วันนี้นะ
เราจะมาอยู่ในช่วงรีวิวสารพัดสารเพ
สารเพ ก็ เผอิญช่วงนี้อากาศมันร้อนเราก็เลยอยากหาอะไรกิน เราก็ไปที่ร้านสะดวกซื้อเจออะไรมามะน้องมิลิน
เจอ ไอติมค่ะ
เป็นไอติมอะไรเอ่ย
ช
เป็นไอีติมชีส
ส
อ่า เรามาโชว์ให้เพื่อนๆดูดีกว่า หนึ่ง สอง สา
นี่ค่ะ
ม เป็นไอติมอะไรเอ่ย
ติมรสชีสค่ะ ข้างในก็จะเป็นนมค่ะ
อ๋อ อ๋อ เป็น CheesyBar เป็นครั้งแรกของไอติมเลยนะครับ ที่ มีชีสอยู่ รสนมและชีสเหนียวนุ่ม ด้านบนเคลือบรสชีสเข้มข้นเลย งั้นเรามาลองชิมกันดีกว่า น้องมิลิน
ใช่ค่ะ
โอเค
แกะน้ำก่อนนะคะ
อ๋อข้างในเป็นยังไงเนี่ย
โอ้โห้
โอ ข้างในเป็นแบบนี้นะครับทุกคน ว้า
โอ้
ว มันน่ากินมากเลย
โอ้โหรสชาติอะไรยังไงคะเนี่ย
รสชาติจะเป็นยังไง ต้องลองชิมแล้วก็บอกเพื่อนๆนะ ว่ามันเป็นยังไง อ่ะให้ชิมก่อน
อร่อยมากเลยค่ะ
มันเป็นยังไง ลองอธิบายให้เพื่อนๆฟังหน่อยสิ
มันหวานหวานค่ะทุกคน
หรอ อืม ชีสมันเข้มข้นมากเลย แล้วรสนมก็ อร่อย
ยายา
อืม โอเค น้องมิลินลองเปิดของมิลินกินสิ
เฮ้ค่ะ นี่นะคะรูปร่างก็จะเหมือนชีส ของจริงเลยนะคะ ก็จะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ
เออ น่ากินมากๆเลยใช่ไหมเอ่
ใช่
ย
ค่ะ สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นทั่วประเทศ
งั้นเรามากินกันดีกว่า บ๊ายบายทุกๆคน บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย